สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับเจนะครับหรือว่าธีรพงศ์วันวานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับท่าทาง 7 จุดที่ถูกต้องนะครับในการขับขี่นะครับ เดี๋ยวมีน้องต้นนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ช่วยนะครับ อย่างที่1นะครับคือสายตานะครับจะมองตรงนะครับ จะไม่มองที่ระดับที่สูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปนะครับ ถ้าวิธีการเลี้ยวซ้ายเราก็หันมองด้านซ้ายนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเราก็หันมองด้านขวานะครับ ระดับที่2นะครับคือหัวไหล่นะครับ หัวไหล่นะครับจะปล่อยตามสบายนะครับ จะไม่ยกขึ้นสูงนะครับ หรือว่าห่อนะครับ เพราะจะทำให้วิธีการเลี้ยวนะครับเลี้ยวได้ยากครับ ต่อไปเป็นแขนนะครับ แขนนะครับจะปล่อยตามสบาย จะไม่เกร็งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นมือนะครับ เราจะใช้แบบ V grip นะครับ แล้วก็ทาบไปที่แขนนะครับ ระยะห่างประมาณ 1 นิ้วนะครับ นิ้วโป้จะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็นิ้วอีก 4 นิ้วจะอยู่ด้านบนนะครับ ต่อไปเป็นสะโพกนะครับ จะหาสรีระร่างกายของเราที่ในการขับขี่นะครับ โดยการให้รถไปก่อนประมาณ 1-5 เมตรนะครับ ให้ยืนขึ้น แล้วก็นั่งลงเพื่อจะได้สรีระในการขับขี่อีกทีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเข่านะครับ จะแนบติดกับตัวถังตลอดนะครับ จะไม่อ้าเข่านะครับ สุดท้ายนะครับคือเท้านะครับ ด้านซ้ายจะอยู่บนคันเกียร์นะครับ ด้านขวานะครับจะอยู่บนคันเบรกนะครับ เท้าจะชี้ไปด้านหน้านะครับ เราจะไม่แบะนะครับ ครับท่าทางขับขี่ 7 จุดนะครับ จะมี 1 ครับสายตานะครับ 2 หัวไหล่ครับ 3 แขนครับ 4 มือ 5 สะโพกนะครับ 6 เข่า 7 เท้านะครับ ทั้งหมด 7 จุดนะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะมีอะไรติดตามผมได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ